สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะอยู่กับผมนะครับกับเฮียกล้วยสล็อตนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมแมวนรกครับเกมว่านัก Lucky Neko นะอยู่ค่าย พี จี เว็บตรงแห่งนี้นะครับผม เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะพอดีว่านะครับเล่นตามคำขอของเพื่อนๆนะครับเมื่อเมื่อวานนะครับผมน้องๆเขาขอมาว่าเออให้เฮียเล่นเกม Lucky Neko ให้ดูหน่อยนะ ก็เกมแมวนรกนั่นนะใช่ไหม เล่นผมเล่นถูกเกมไหมเนี่ยผมเล่นถูกเกมไหม <laughs> เออโอเคครับก็ ก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องมาด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาผมเอามาเอ่อไลฟ์คลิปนะครับเอามาแจกทุนฟรีนะมีกิจกรรมทุกวันนะครับเพื่อนๆเนาะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเค เรามาเล่นเกมกันเถอะนะ อ่าของผมกิจกรรมของผมก็คือนะครับจะมีโค้ดขึ้นมาบนหัวคลิปนะครับให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับผมจะมีโค้ดแวบๆขึ้นมานะครับไม่นำโค้ดนี้นะไปใส่ช่องรับโบนัสนะฮะหลังคลิปจบเท่านั้นนะครับค่อยใส่ได้นะครับ ถ้าคลิปยังไม่จบนะครับยังใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆนะโอเคไหม เออต้องรอให้คลิปจบก่อนนะครับใจเย็นๆนะดูผมก่อนนะเพราะว่าผมมาไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับต่อวันนะก็มาช่วงประมาณเวลาเอ่อสามสี่ทุ่มห้าทุ่มอย่างเงี้ยดึกๆนะ แล้วแต่ว่างนะครับวันไหนไม่ว่างก็มาดึกนะวันไหนแบบเออติดภารกิจก็มาดึกวันไหนว่างๆก็มาเร็วนะเพื่อน <laughs> ไม่มีอะไรมาก ไปครับเบ็ดไปตายยี่สิบบาทมาดูกันสิบทีนะจะเป็นอย่างไร กดเทอร์โบเข้าไปด้วยครับผม จัดไปครับโอ้โหแบบจดจานมากครับโอ้ยคูณหกมาแล้วครับสวยงามครับเออ ไปต่อครับยาวๆมาเพื่อนลุยกันนะครับเออยังไงโอ้โหร้อยเจ็ดสิบสี่บาทสวยงามครับผม จังหวะนี้ครับเราได้ยาวคูณแปดมาดิครับร้อยหกสิบบาท เยี่ยมครับผมโอ้โหเกมแมวนรกก็แตกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยผมบอกเลยนะ มาได้ทุนแบบพันห้าเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วพันแปดแล้วครับภายในเวลาแบบไม่กี่นาทีนะสวยงามสวยงาม ไปครับเพื่อนๆลุยฮะ ก็เว็บที่ผมเล่นนะครับผมขอแนะนำนิดนึงนะครับเขาจะมีโปรทุนน้อยนะ เป็นโปรสิบเก้ารับร้อยห้าสิบรับร้อยห้าสิบนะครับโปรนี้ให้ทุกวันเลยนะครับแล้วก็โปรร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันให้ทุกวันให้ทุกรอบบินนะครับผมเพื่อน แล้วก็เป็นฝากถอนออโต้รวดเร็วนะครับผมเออยังไงนะครับก็ เข้ามาชมกันได้นะที่ผมผมจะแปะผมจะแปะไลน์ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็เข้ามารับทุนฟรีกันได้ในเว็บนี้เลยนะก็ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมแอดเข้ามานะครับ ต้องหลังคลิปจบเท่านั้นนะครับผมต้องหลังไลฟ์จบเท่านั้นนะค่อยจะได้รับได้นะครับผม ถ้าระหว่างไลฟ์เนี่ยรับไม่ได้นะฮะฟาวนะครับผมเออมาครับโอ้โหเข้าไปเลยครับการหมุนอะไรเนี่ยหมุนรางวัลหมุน free spin นะครับผมเออสวยงามครับมาแล้ว เกม Lucky Neko เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผมเคยเล่นแบบครั้งเดียวนะครับตอนนั้นเสียนะฮะ จำได้ว่าเคยเล่นครั้งเดียวนี่แหละครับโอ้โหเล่นมันเล่นยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเอาใจน้องๆหน่อยละกันนะ มาปั่นให้ดูครับผมแล้วก็แจกทุนเหมือนเดิมเออ ยังไงครับเนี่ยโอ้โห ตอนนี้เข้ามาในหมุน free spin ที่เหลือนะหกครั้งนะครับผมมาแล้วครับคูณหกแล้วฮะ ผมไม่รู้ว่าการเข้าหมุน free spin ของ Lucky Neko เนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะฮะ เพราะว่าเคยเล่นมาตั้งแต่ที่แล้วแล้วนะครั้งเดียวเลยครับมันไม่เข้าอะไรเลยครับผมมันดูดผมหมดเลยผมก็เลยเกลียดเกมนี้นะ <laughs> เออเย็ดเปียดนะ เอาคูณสิบสองแล้วครับผมเพื่อน มาอีกดีครับร้อยยี่สิบบาท ไปครับไปไป ยังไงก็ใจเย็นกันเลยนะครับเวลาเล่นนะเออไม่อยากให้ทุกคนเสียนะครับผม <laughs> ผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งเหมือนกันนะ บางทีก็รับทุนฟรีบ้างนะเขาให้เครดิตมานะครับก็มาเล่นมาปั่นบ้างโอ้ยสวยงามครับห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทครับ ไปยาวเลยครับเพื่อนสวัสดีที่แชทด้านข้างด้วยแล้วกันนะครับมาถึงก็ทักทายกันได้นะครับวันนี้นะ วันนี้ใครแบบ เออเล่นเกมไหนแตกนะครับผม เล่นเกมไหนแตกสามารถแคปหน้าจอนะการแตกหนักของของท่านนะครับไปส่งให้แอดมินได้เลยนะ เออถ้ามันแตกเยอะนะเดี๋ยวแอดมินก็แบบว่าขอรูปภาพของท่านแล้วครับแล้วก็จะมีเครดิตฟรีให้นะครับเป็นกรณีพิเศษนะเออกติกาเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะเพื่อนๆนะ ว่าอยากให้ผมเล่นเกมไหนหรือยังไงนะ เดี๋ยวบางวันเนี้ยเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดในการเล่นดูนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับไลฟ์สดที่ตอนที่ผมจะมาไลฟ์สดนะครับผมแจกเยอะมากเลยนะจริงๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยกันนะครับผมเวลาผมมาไลฟ์สดเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดนะครับ มายังไงเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าเกมไหนช่วงนี้ครับแตกดีหรือว่ามีสูตรอะไรนะเดี๋ยวผมเอามาเล่นครับผมเออ ถ้าของใครแตกนะครับของใครแตกประมาณ ห้าพัน บวกๆขึ้นไปนะผมจะมีทุนให้เอ่อทุนฟรีให้เลยครับสำหรับเจ้าของสูตรนะครับเจ้าของการแนะนำนะครับผมอืมให้เยอะเป็นกรณีพิเศษเลยแล้วกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ ครับผมเอาสูตรของเออคุณพี่ตั้มนะครับคุณพี่ตั้ม คุณพี่ตั้มนะฮะหรือหรือว่าน้องตั้มนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาอายุเท่าไหร่นะผมเรียกว่าอ่ะพี่ตั้มแล้วกันนะครับผมเขาแนะนำว่าให้ลองเล่นเกม Lucky Neko ดูหน่อยนะ เออเล่นเวลานะครับสี่ทุ่มนะให้มาเล่นเวลาประมาณสี่ทุ่มดูหน่อยสามทุ่มสี่ทุ่มดูหน่อยนะช่วงนี้ครับจะแตกดี เวลาเล่นเกมนะครับสามทุ่มถึงสี่ทุ่มพี่เขาแนะนำมานะเออผมก็โอเคครับตอนนี้ก็มาเล่นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มขึ้นไปนะ มาดูกันว่านะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผม เขาไม่ได้แนะนำแนะนำสูตรเบ็ดนะเขาแนะนำแค่เรื่องเวลาเท่านั้นนะครับเพื่อนโอเค จัดมาครับ ยังไงครับโอ้ ยี่สิบบาทนะครับตอนนี้ bet ไปที่ยี่สิบบาทนะครับผมยังไม่แตกเท่าไหร่นะครับผมเออ สงสัยนะครับสูตรพี่ตั้มเนี่ยจะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ตั้มจะได้รับทุนฟรีของวันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับใครนะครับอยาก ได้รับทุนฟรีแบบในกรณีพิเศษนี้ผมจะแจกประมาณ สองสามร้อย เลยนะเออของใครแตกประมาณ ห้าพัน เนี่ยผมจะแจก สองสามร้อย นะครับผมสูตรใครดีนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับร่วมกิจกรรมเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้เล่นเกมไหนเวลาไหนเล่นสูตรยังไงครับผมเออผมจะได้นำไปใช้นะสูตรใครยังเก่งนะครับ พอแตกเนี่ยผมก็จะแจกคนนั้นเป็นกรณีพิเศษเลยแล้วกัน มาครับผมลุยๆกันไปต่อแล้วเดี๋ยวเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับไม่เป็นการเสียตังค์นะ <laughs> ก็ตั้งใจเล่นหน่อยแล้วกันนะครับมัวแต่พูดนะครับเนี่ยนะ ไปแล้วคูณสี่โอ้โหมาห้าร้อยครับสวยงามครับตอนนี้ขึ้นมา สองพัน กว่าแล้วครับคูณแปดเดียวครับหกสิบสี่บาท ไปสวยครับตอนนี้โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับมันเริ่มมาแล้วครับโอ้โห ไปแล้วครับเวลาแผงฤทธิ์นะครับผมเวลาเล่นเอ่อ Lucky Neko แล้ววันนี้นะ เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะลุ้นค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากเลยนะ มาครับผม โอ้โหคูณสองคูณสองคูณสองคูณสิบสองคูณสิบแปดบาทเลยครับเก้าร้อยหกสิบบาทนะครับโอ้โหตัวคูณเข้ามาเยอะมากนะครับเออเนี่ยครับ ยาวๆไปดิโอ้โหยาวๆได้แค่สองทีนะครับเพื่อน จัดไปเลยครับ สามพันห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับตอนนี้ตังเราได้ขึ้นมาแล้วนะครับผมโอ้โหสูตรพี่ตั้มเนี่ยมันมาหลังๆเว้ยเฮ้ย มันแผลงฤทธิ์มาหลังๆครับแรกๆนะครับเริ่มเล่นนะยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับหลังๆมามันพาแตกหนักครับผม สวยงามครับเย็ดโดเออเออ ดีครับดีครับสงสัยวันนี้พี่ตั้มคงจะได้รับทุนฟรีไปเลยครับสองร้อยบาทนะครับผมเอาไปเลยฮะแตก สามพัน ผมเอาไปให้เลยครับพี่ตั้มสามเอ้ยสองร้อยบาทนะครับก็คือยังไงก็ทักหาแอดมินด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าแอดมินก็แคปชื่อไว้อยู่เหมือนกันนะ โอเคนะครับฝากด้วยแล้วกันอ่าคูณสี่ครับมา ขอยาวๆไปหน่อยนี่ไง ไหลๆครับไหลๆไหลๆ โอ้โห scatter ก็ไม่เข้านะครับ อีกนิดเดียวครับจะได้ scatter แล้วนะ ยังไงต่อครับผมไปยังไงต่อเอา เอายังไงครับเพื่อนๆเลิกเล่นดีไหมหรือว่าไปต่อครับอ่ะเพิ่ม bet ดีกว่าไหมเอา bet เอา bet เท่าไหร่ เอา bet เท่าไหร่ดีเลขดีเอาสี่สิบบาทไหม แต่ว่าสี่สิบบาทก็หนักอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันต้อง ค่อยๆไปนะฮะตอนนี้ดึงเชงไว้ก่อน ดึงเชงไว้ก่อนนะครับผมมา มาเอาสี่สิบบาทมา เริ่มที่สามสิบทีไปเลยครับผมไม่เอาสิบทีแล้วครับเอาสามสิบทีแบบยาวๆจวดๆไปครับกดเทอร์โบด้วยนะฮะ มาดูกันนะครับเพราะว่าเกม พี จี ส่วนใหญ่นะครับให้กดเทอร์โบนะครับผม ค่อยจะแตกดีนะครับเออมีคุณน้องน้องๆพี่ๆเพื่อนๆเขาแนะนำมานะครับว่าให้กดเทอร์โบไปด้วย อย่าลืม ผมก็เลยจัดไป เน้นเทอร์โบแล้วครับช่วงนี้แต่ว่าถ้าเราไม่กดเทอร์โบนะมันจะหนืดมากเลยนะครับผมนี่หนหวยนะผมเป็นคนใจร้อนนะ <laughs> เออ อ่ะไปครับ นี่ไง scatter สวยครับผมโอ้โหอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับมาไม่เอ่ยเรียบร้อยครับ scatter ไม่มานะ เอ้ยเซ็ง กำลังจะได้เข้าแบบเนี่ยตังค์มันลดเลยฮะเหลือ สองพันห้าร้อย เลยครับจาก สามพัน กว่าๆเมื่อกี้ อ่ะไม่เป็นไรครับเรามาเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ว่ากันเนาะเออไม่สนับสนุนให้ใครเล่นตามนะครับผมมาเล่นแบบ ชิวๆนะครับแต่ถ้าอดไม่ได้ก็นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมที่ที่ผมเล่นเกมนะครับเป็นเว็บฝากถอน auto รวดเร็วนะครับมีโปรสิบเก้ารับร้อยโปรห้าสิบรับร้อยห้าสิบโปรร้อยเปอร์เซ็นต์ให้รับได้ทุกวันทุกเวลาเลยแล้วกันนะครับอย่าลืม add เข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไปเอาโค้ดที่ขึ้นแวบๆๆขึ้นมาเนี่ยเข้าไปลงช่องโบนัสรับทุนฟรีด้วยแล้วกันนะครับผม ตามนั้นนะฮะตามนั้นไปครับ เอาสามสิบทีมาเหมือนเดิมครับผมลุยเหมือนเดิมครับ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรโอ้โหเวรกรรมครับว่าวสี่ห้ารอบเลยครับผมเนี่ย เกมแมวนรกเอาผมแล้วครับเกมแมวนรกมันเล่นผมแล้วนะครับผม <laughs> โถเอ้ยฮะเออมาครับโอ้ยสองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับมันให้คืนเรามาแล้วครับแล้วตอนที่มันดูดไปโอ้โหผมพูดติดขัดมากเลยครับเออนะครับมันดูดไปเท่าไหร่มาให้คืนมาเยอะกว่านั้นนะครับมาแล้วครับ สี่พัน แล้วครับเมื่อกี้แตกมา สองพัน นะครับเออสวยงามนะครับผมได้มา สี่พัน นะครับเอายังไงทีนี้เอายังไงทีนี้เพื่อนๆนะจะเลิกเล่นดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับโอ้โหผมได้ตื่นเต้นมากเลยพูดผิดพูดถูก <laughs> เออขออภัยด้วยละกันนะครับผมอ่ะยังไงที่สำคัญนะครับใครมาตอนแรกก็ฝากกดไลค์ก่อนเลยละกันนะครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับสำหรับช่องผมนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับเวลาผมมาแจกทุนฟงทุนฟรีนะอืม พี่พี่ bet ตาละร้อยเลย เอ้าที่แช่ด้านข้าง bet ตาละร้อยเลยครับโอ้โหมันหนักไปไหมเนี่ยมันกลัวผมกลัวมันดูดนะ เออเอาเอาสักสี่สิบห้าสิบได้ไหมหรือว่ายังไงเอาร้อยเลยเหรอ เอาร้อยเลยติไปครับผม ลุย ขอเลยขอ bet ร้อยไปที่แบบสามสิบครั้งเอาหนักๆเลยมามามาดูกันอ่ะ bet ร้อยก็ได้มา เราต้องใจใหญ่นะครับใจไม่ใหญ่เราไม่ได้ขี่ช้างนะครับไปเลยฮะ bet ร้อยตาม คำผู้ชมพูดนะ <laughs> เออผมนี่ยิ่งแบบบ้ายุอยู่นะ ไปแล้วครับ bet หนึ่งร้อยครับจะสร้างปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมวันนี้ ลุ้นกันกับเกมแมวนรกครับผม มีไหมเอ่ยเอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมาสวยครับ โอ้โหนี่ดูดิครับมันไม่แตกเลยครับ อะไรของมันครับเนี่ย จาก สี่พัน ลดเหลือ สองพัน แล้วครับเพื่อน เอา เอาดีฮะ เออผมเลิกเล่นเลยดีกว่าครับเอาพันหกพอมา โอเคไหมเอาเท่าไหร่เบ็ดร้อยไม่ไม่แตกอ่ะ เลิกเล่นไหมเอาไปต่อดีกว่าครับไหนๆก็ไหนๆแล้วมา ไปต่อดีกว่าครับ มาดูกัน เออ มาหมดช่างมันนะฮะไปต่อดีกว่าฮะ เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆยังไงทุนฟรีก็จะแจกไปนะครับเออขึ้นมาแล้วสี่ร้อยแปดสิบบาท เพลินครับเพลินเพลินนะฮะมาดูกันนะครับ bet ร้อยจะเป็นยังไงครับผมนะ รับผิดชอบร่วมกันนะครับผม <laughs> ถ้าผมเสียขึ้นมาเนี่ย <laughs> เออไปแล้วครับเมื่อกี้ได้สี่พันแล้วน่าจะได้เลิกเล่นนะครับโอเคนะครับโอ้โหไม่น่าเลยนะฮะ อ่านิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะครับความโลภนะครับ ไม่ดีนะครับผม ได้มาประมาณสี่พันก็เลิกเล่นนะความโลภไม่ดีนะฮะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังไงก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่เตือนใจนะครับไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่เตือนใจทุกคนก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะ อ่ะจะหมดแล้วครับผมไปแล้วครับ เดี๋ยวผมเติมใหม่มาเล่นใหม่ครับผมเออ มาแล้วครับโอเคครับเลิกเล่นแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย